สวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะจากประเทศออสเตรียค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็นเซอร์วิสที่2นะคะของวันนี้นะ เรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองไซเทนดอปนะคะ ก็คือที่ทำงานของแฟนจากเพื่อนๆ แฟนบีก็จะไปเซอร์วิสนะคะ สระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะไปดู ปกติเราจะไปแต่พวก Lagerhaus Obi ไง
Ja, Lagerhaus Obi.
Hier ist teuer oder billig?
Wie bei Obi.
อือฮึ ก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ ก็คือคล้ายๆกับโอ บิแหละแต่ว่ามันแค่คนละชื่อนะคะ
Lagerhaus ist immer Morgen.
Darf ich warte draußen? Ich bin
Ja, sicher.
ja โอเค <laughs> บีบอกแฟนว่าเดี๋ยวบีจะ อยู่ข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะ ดูดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ราคาค่อนข้างแรงนะนี่ 5 ยูโรนะคะ 499 นะ ดอกไม้ แต่ว่าสวยนะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีดอกไม้นะ เพราะว่า มันเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ อันนี้ลดราคาจาก 3 ยูโร 50 เหลือ 2 ยูโร 50 นะคะ ลดไป 1 ยูโรนะคะ ตรงนี้นะ โอ้ยอันนี้กุหลาบบีชอบมาก เฮ้ชอบซื้อกุหลาบนะคะ ที่บ้านก็มีเยอะ สวยเนาะ 5 ยูโร 50 นะคะ ก็พอๆกับที่โฮเฟอร์นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดอกเล็ก อันนี้ไม่รู้ดอกอะไร 6 ยูโร 599 นะคะ มีหลายสีสันให้เลือกเลย อันนี้สวยจัง มีหลายแบบค่ะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้ 28 ยูโรวันซินวันนี้วันแม่ค่ะ วันแม่ของออสเตรียนะ Muttertag จากเพื่อนๆ เขาก็เลยจัดเป็นกระเช้า กระเช้านี้ 40 ยูโร โอ้ my god แพงมากนะคะ นี่ 26 ยูโรค่ะ เขาจัดเป็นกระเช้าดอกไม้นะคะ สามารถเอาไปปลูกได้ แต่ราคาก็ค่อนข้างแรงค่ะเนี่ย ข้างล่างนี่ 40 ยูโร ข้างบนนี่ 28 ยูโรนะคะ นี่ วันนี้เป็นวันแม่ของออสเตรียนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า Muttertag นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ เขาจัดไว้นะคะ นี่ อันนี้อยู่ที่ราคา 25 ยูโรจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนคะข้างในนะ มีตู้เย็นที่เป็นแบบว่าไอ้นี่ขายด้วยนะ <laughs> นี่นะคะ เป็นแบบตู้ฟิตอย่างเดียว บีเข้ามาเจอนะคะ อยู่ที่ราคา 449 นะคะ อันนี้เป็นอันใหญ่นะ แล้วก็มีอันเล็กด้วยนะเพื่อนๆ อันเล็กนี่ ตอนนี้ลดราคานะคะ ถ้าราคาอยู่ที่เท่านี้นะ ถ้าเราแบบซื้อใช่ไหม ตอนนี้นะคะ ลดราคาเหลือ 200 ยูโรนะ 199 นะคะ อันนี้เป็นตู้เล็กนะ เป็น3ชั้นนะคะ นี่แหละ อันนั้นเป็นตู้ใหญ่เนาะ 400 กว่า ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ไซเทนดอปจ้ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือแม่น้ำโดเนานะคะ ข้างหน้าเรานะคะก็คือสติปเมกนะคะเพื่อนๆ มีความสวยงามแล้วก็ใหญ่โตมากๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำดานูบนะคะ ก็จะมีเรือเล็กเรือใหญ่นะคะวิ่งผ่านที่นี่นะ แล้วก็สองข้างทางนะคะ เขาก็จะทำท่าเรือไว้ด้วยนะคะ เอาไว้ให้เรือนะคะมาจอดแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวค่ะ ขึ้นมาชมเมืองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกอะไรหน้าร้อนเนาะเพื่อนๆคนก็จะออกนอกบ้านกันนะคะ แล้วก็พากันขี่จักรยานชมเมืองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบท้ายๆของวักเฮาส์แล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เมืองนี้ก็จะมีความสวยงามนะคะ แล้วก็ตรงท่าเรือนะ เขาก็จะมีเรือใหญ่นะคะ เอาไว้ให้รถอะข้ามฟากนะคะสำหรับคนนะคะก็ประมาณ 3 ยูโร 3 ยูโรกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็รถคันนึงอะค่ะ อยู่ที่ 10 ถึง 12 ยูโร แต่บีก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่ามันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าข้ามไปนานแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ สวยงามมากๆเลย เขากำลังแบบว่าซ่อมแซมนะคะ ทาสีใหม่ปรับปรุงนะเพื่อนๆ
Viert.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเมืองไซเทนดอปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้มีแสงแดดนะคะ แต่ว่าอากาศหนาวนะ มาจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศในสวนกันนะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้สวยมาก สีออกชมพู <laughs> โทนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆที่บีบอกเพื่อนๆว่า ตอนนู้น อันนี้แฟนบีก็มาทำแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสระน้ำธรรมชาติเหมือนกันนะคะนี่ นี่ ดอกไม้สวยอีกแล้วนี่นะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ของเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่เขาปลูก โอ้โห ต้นสวยจังเลย เขามีสองสระนะ มีสระ ว่ายน้ำแบบนี้กับสระว่ายน้ำธรรมชาตินะคะ แต่ว่าแฟนบีก็มา service ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ น้ำมีอยู่ครึ่งถังนะคะ แกมา service แล้วล่ะ ทำความสะอาดไว้แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ พื้นข้างล่างอะค่ะ พื้นข้างล่างมันก็ไม่ได้เป็นแบบว่าไอ้นี่นะ มันเป็นสระรุ่นเก่า มันเป็นพลาสติกนะคะ ใหญ่มาก เพื่อนๆ อาร์ติโชกนี่เขาใช้อะไรปลูก ไม่รู้เขาใช้เม็ดหรือเปล่านะ ข้างในมันเป็นเกสรดอกไม้ นี่บีเอาไป2อัน เดี๋ยวบีจะเอาลองไปโรยที่บ้านว่ามันจะขึ้นไหม อาร์ติโชก ชัด อาร์ติโชก is mit Samen oder was?
Ich weiß nicht, wie das...
อ่าฮะ ich okay But ich nehme zwei. Schau mal mal.
Ja, ich kenne mich nicht so gut aus bei Artischocken.
Probiere. Okay.
Aber Internet schon.
Mhm. Ja, genau. Richtig. Toni, was ist? อุ้ย ต้นอะไรไม่รู้เพื่อนๆ สวยเนาะ สีสันสวยงามมาก โอ้โห อันนี้ต้นหอมจ้ะ ดู <laughs> จนเป็นแบบนี้เพื่อนๆคิดดูว่าเขาไม่ได้กินอ่ะ โห เสียดายเนาะ <laughs> อ๋อ มอเตอร์ด้วย อือฮึ มาเปลี่ยนมอเตอร์ด้วยนะคะ เปลี่ยนมอเตอร์ ใส่น้ำยา นะคะ วันนี้ อากาศหนาวอ่ะ เย็นมาก ถ้ามีลมนะคะ เห็นมีแดดอย่างเงี้ยเพื่อนๆ มันหนาวนะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่หนาว อันนี้เป็นมอเตอร์นะคะ ที่ซื้อมาใหม่ มอเตอร์เก่ามันเสีย ซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนนะคะ สระน้ำที่นี่จะต้องมีมอเตอร์นะคะ มันเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับ เครื่องให้อากาศออกซิเจนกับน้ำอ่ะเพื่อนๆ มันก็จะทำให้น้ำน่ะค่อนข้างที่จะเสียยากนะคะ ทุกปีนะคะ เวลาบีมาที่เนี่ยบีก็จะมาเก็บเชอรี่เก็บอะไร แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างที่แฟนบีจะมาทำงานที่นี่น้อยเนาะเพราะว่าหนึ่งนะคะ แฟนบีเขาก็ปลดเกษียณใช่ไหม แล้วก็สอง หัวหน้าที่นี่นะคะเขาก็ป่วยที่บีบอกว่าเขาล้มเป็นอัมพฤกษ์นะคะ เพื่อนๆอันนี้ต้น เชอรี่นะนี่ออกลูกเต็มเลย นะคะ แล้วทีนี้พอเขาเป็นอัมพฤกษ์อะค่ะ คือแบบ สามีเขาเนาะก็แบบค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนทำนู่นทำนี่ส่วนภรรยาเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับบริษัทนะคะ ก็เลยมีปัญหานะคะ สามีก็ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทำงานต่อไม่ได้เมียก็ไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วทีนี้แฟนบีก็ ปลดเกษียณพอดีก็เลยจะต้องเหมือนกับคุยกันว่า จะทำงาน ให้ได้ไหม หรือว่าทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องคุยกันอีกทีนึง ปกติแล้วเราก็มาทำหลายปีแล้วเนาะ แต่ทีนี้อย่างว่าล่ะค่ะเพื่อนๆ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะอันนี้เป็นบริเวณนะคะ เป็นบริเวณของ ร้านอาหาร ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะ แต่เราเก็บของออกหมดแล้ว เพราะว่าเหมือนที่บีบอกกันแหละว่าเจ้านายเขาไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วทีนี้ภรรยาไม่รู้เรื่องนะคะ เขาก็ เก็บบางอย่างที่เอาขายนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องแฟนที่จะทำงานนะ ก็ต้องคุยกันใหม่นะคะว่าจะยังไง เพราะว่าเมื่อก่อนนี้แฟนบีเขาก็ ทำงานตามปกติตอนที่ยังไม่ปลดเกษียณค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปลดเกษียณแล้ว ถ้าเกิดว่า จะทำงานที่นี่มันก็ต้องคุยกันใหม่ไงว่า จะยังไงจะจ่ายค่าทำงานยังไงมันก็ต้องสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าแฟนบีเกษียณแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้เสียภาษีอะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่ หมาเจ้าของนะคะ หมาเจ้าของบ้านน่ารักมากเลย
Sie ist schon alt, sie ist schon 15.
15 so Tony ist 9 Jahre.
9, also jung noch.
Ja. Tony. โอ้ย Wie heißt den Hund?
Schnecki.
Schnicki. Aha, das ist der Tony.
Ja, ich weiß.
Joi. Ist immer hyper.
Ja,
Tony.
immer lustig.
ได้ยังวะ
Immer lustig.
เล็กๆ
Schnauzi.
<laughs>
Toni! Toni, schau!
ตัวนี้
Toni!
ช
Toni!
Was kriegst du?
Da schau! Toni, da schau! Da schau!
Lecker. Ja.
Noch eins, schau.
Es noch eine. Toni, Toni,
Toni, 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 schau, dann noch eins haben wir.
Toni.
Noch eins haben wir. So. <laughs> Baba.
น้องเหนื่อยนะคะ น้องเหนื่อยดู <laughs> เล่นพอเหนื่อยแล้วก็จะคาบบอลหนี แล้วก็มาพักก่อนนะคะ แล้วถึงจะเล่นต่อ ไปแล้วเพื่อนๆ เหนื่อย พักก่อน <laughs> นี่แหละค่ะ โทนี่ แฟนบีนะคะ ตอนนี้ <laughs> มา service แล้ว แล้วก็วันนั้นมา ตัดหญ้าใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ นี่จ้ะเศษหญ้า มันกระเด็นเข้าไปในสระใช่ไหม แกก็เลยต้อง ช้อนออกนะคะ <laughs> นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ มันคือเศษหญ้าที่เขามาตัดนะคะ ทำความสะอาดนั่นแหละ ฮัลโหล
Alles gut.
<laughs> โอเค เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แฟนบีก็ได้เปลี่ยนมอเตอร์ให้นะ เวลาที่เปลี่ยนมอเตอร์ มันก็จะมีใบเสร็จที่เราจ่ายตังค์นะคะ อันนั้นนะเก็บไว้ เพราะว่ามันเป็นใบการันตีนะคะ เป็นใบคล้ายๆกับใบประกัน ถ้าเกิดว่ามอเตอร์เสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเอาไปเปลี่ยนเลย ที่นี่เปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะคะ เขาไม่เรื่องมากในการที่จะให้เราเปลี่ยนของ เพราะว่า ถ้าเรามีใบเสร็จนะคะ ไปอย่างนี้เขาก็ให้เราเปลี่ยนง่ายๆเลยนะ ตอนนี้แฟนบีก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ
Ja.
อเลส
Ja.
โอเค อันนี้จะทำอะไรนะ
So. Und dann ein bisschen Wasser aufdrehen, wenn du so nett bist.
โอเค เดี๋ยวไปเปิดน้ำให้แฟนก่อน ตอนนี้นะคะ แฟนของบีก็ทำความสะอาดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็ขาวหมดเลยนะคะนี่ เป็นสีขาวแล้วนะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พวกเราก็จะต้องขอตัวไปก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ แฟนบีก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะคะทำความสะอาดสักหน่อยแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เอาละจ้ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะเพื่อนๆคะตอนนี้นะ แฟนของบีก็มาที่
Trottel.
ฮาเกเบลมาร์กนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อตู้เย็นให้บีนะจ๊ะ วันนี้เป็นวัน Muttertag นะ ปกติแล้วเขาก็จะได้ดอกไม้แต่เราได้ตู้เย็น <laughs> ไปกันค่ะ ไปจ้ะเพื่อนๆ ปกตินะคะ วันนี้วัน Muttertag นะคะ ที่นี่เขาก็จะเรียกเป็นวันแม่ของออสเตรียเนาะเขาก็จะซื้อดอกไม้ให้กันนะคะ ที่เมื่อเช้าเนี่ยบีพาเพื่อนๆดูใช่ไหม กระถางหนึ่งประมาณ 40-50 นะคะ คือแบบเขาจะจัดเป็นกระถางไว้นะ แต่ว่าบีอะค่ะ ดันมาเจอว่ามันมีตู้เย็นนะคะ แฟนก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะซื้อตู้เย็นให้เธอ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแฟนบีจะซื้ออันเล็กหรืออันใหญ่ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนของก่อนนะ
Hinten ein bisschen abweghaben oder so, oder irgendwas ist.
Frei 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 Ja ขอบคุณค่ะ Vielen Dank Danke schön.
Ja, ich hab das noch nicht zu Hause. Warte.
Ja, nein, ich glücklich. Ich bin wirklich einfach glücklich, weißt du? Bekomm was, aber alles glücklich. เนี่ยฮะเข้ามาในไอ้นี่นะคะ ใน
Warte mal.
เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะโกดังเนาะโกดังที่เขา มี
Du sag, seid ihr einer von da? Da, am Kühlschrank muss ich da um die Ecken? Ja, ah, da ist er. Keiner bleibt stehen. Nimmt die keiner ernst. Ja. Was für ein kriegst du?
อ๋อโทนี่เธอกินเร็วจังเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตู้เย็นมาแล้วนะคะ บีเอาไว้ในห้องกินข้าวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างล่างอ่ะก็มันไกลใช่ไหมมันเดินไกล ตอนนี้กำลังหาที่นะคะ เอาไว้ ตู้เย็นนะ ตรงเนี้ยมันมีปลั๊กนะคะ แฟนบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายตู้อันนี้ออกนะคะ เอาตู้เย็นมาตั้ง นะคะ เอาละจ้ะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็ยาวแล้วเนาะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4-5 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้บีก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ อากาศที่สเตอร์ซิงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้มีแสงแดดแต่ว่าหนาวนะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่ามีแสงแดดจ้า ก็โอเคเนาะ เอาละจ้าเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้า เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดี <laughs> Auf Wiedersehen โทนี่ โทนี่ Wo bist du? โทนี่ ผมกินอิ่มแล้ว โทนี่กินข้าวแล้วนะคะ เอาไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า มาสวัสดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนก่อนเร็ว คุณผู้ชมก่อนเร็วๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้า <laughs>